You know how we do it somewhere. Change real time. Change real when the game out. Oh. Yeah. Change real. VAGEWHEEL, rolling clean, flow forming dream. Fits every ride, you know what I mean. Honda HRV, X4 Supreme, FJ1 Millsap, we run the scene. Step on the block, car looking stock.
โบกมือทักทายสไตล์ฟ้าเจริญยางยนต์อีกแล้วครับ วันนี้ผมพามาชม รถจาก 2 ค่ายครับผม ค่ายมิตซูบิชิครับ กับค่าย Honda แต่เป็น step pattern เดียวกันก็คือ pattern E-HEV ฮะ เป็นรถ ยานยนต์ยุคใหม่ ยุคประหยัดประหยัดน้ำมัน โอ้โหฮะเพราะมีใช้ควบคู่กันหรือว่าเครื่องยนต์ไฮบริดนั่นเองครับผมวันนี้มา 2 สไตล์ 2 แบบ 2 สี 2 ยี่ห้อ 2 รุ่น แต่หัวใจเดียวกันคือล้อแม็กยี่ห้อเดียว ที่เป็นยี่ห้อคุณภาพที่เป็นที่นิยมสำหรับรถสมัยใหม่แบบนี้โอ้โหพูดซะขนาดนี้เดี๋ยวต้องพาไปชมแล้วล่ะ ว่า 2 คันนี้ใส่ล้ออะไรและยางอะไร เห็นแวบๆดูไกลๆเห็นโลโก้ยัง เห็นโลโก้แบบนี้รู้แล้วแน่นอนล้ออะไรครับ ใครตอบถูกยกมือขึ้น ได้ยินไหมตอบยังอ๋อตอบแล้วล้อ VAGEWHEEL นั่นเองครับ มาใน 2 แบบ 2 สไตล์ 2 ลาย เดี๋ยวผมพาไปชมรถก่อนว่ารถที่ใส่ เป็นรถรุ่นอะไรกันบ้าง ดูคันไหนก่อนดีครับ 2 คันนี้ ขาวดีหรือเทาดีมิตซูบิชิดีหรือ Honda ดี 2 คันนี้หัวใจเดียวกัน แต่ว่ามาในรถคนละรุ่น เดี๋ยวผมพาไปชมมิตซูบิชิกันก่อนดีกว่า ว่ามิตซูบิชิรุ่นนี้เขาเรียกว่ารุ่นอะไรนะครับ มิตซูบิชิรุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นรุ่น XFORCE นี่ชื่อเขามีอยู่ว่า XFORCE นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ไฮบริด HEV นะครับ ในรุ่นของเขาล้อเดิมมาเป็นขอบ 18 อยู่แล้วครับ เดี๋ยววันนี้เราจะทำการติดตั้งล้ออย่างเดียวนะครับ เพิ่มเติม fitment ให้กับรถนะครับ ว่ารถรุ่นนี้ใส่ล้อยางเดิมได้นะครับ เป็นแนวทางสำหรับคนที่กำลังจะมองหาแนวทางตกแต่ง Mitsubishi XFORCE นะครับ จะได้เป็นแนวทางกันนะครับว่าใส่ล้อแล้วออกมาหน้าตาขนาดไหนใส่ออฟเซ็ตนี้มันล้นไหมมันยื่นไหมพอดีไหมเดี๋ยวผมพาไปดูรอบคันก่อนครับนี่รถก็ออกแบบดีไซน์มานะครับ สไตล์มิตซูบิชินะครับ ไฟก็จะเป็นไฟนี่ครับ daytime เป็นแบบนี้ไหมเป็นแบบไฟขุ่นๆแบบนี้นะ สไตล์สมัยใหม่นะครับดูคุมโทนรถมีความสปอร์ตเรียบหรูนะฮะ ก็ช่วงล่างนะครับก็ยังเป็นเดิมๆอยู่ลูกค้ายังไม่ได้เปลี่ยนอะไรมานะครับเป็นรถเพิ่งออกวันแรกมาสดๆร้อนๆมาวันนี้ก็จัดจบให้นะครับกับล้อยางเดิม แต่ข้างหน้าสวยนะรุ่นนี้ผมพาดูข้างหน้าหน่อยดีกว่านะครับ โอ้โหดูฮะ ดูข้างหน้านี้สวยมากนะครับ ไฟนะครับนี่โอ้โหเป็นไงคุมโทนกระจังหน้าออกมาดีนะครับสวยๆมีเสน่ห์มีความเป็นกิมมิคของรถสมัยใหม่นะครับนี่ฮะ HEV XFORCE ที่สำคัญครับออปชั่นใหม่เห็นหน้ารถปะ เห็นไหมสีเหลืองๆของแต่งตัวใหม่ล่าสุดนะครับนี่ฮะพวงมาลัยดาวเรืองเพื่อความเป็นสิริมงคลสำหรับวันรับรถใหม่โอ้โห เป็นไงจบแจ่มแน่นอนสเต็ปเราเดี๋ยวผมพาไปดูล้อแล้วใส่ล้ออะไรโอ้โหมองข้ามไปข้ามมา พาเดินไปเดินมาไม่แนะนำสักทีนะครับ นี่ฮะมาดูล้อกันเลยดีกว่าว่าล้ออันนี้ใส่ล้ออะไรนะครับล้อลูกค้านะครับเลือกเป็น VAGEWheel VF 032 นะครับสเปคล้อก็คือขอบ 18 กว้าง 8.5 ออฟเซ็ตบวก 35 นะครับก็เป็นรุ่น สวยงามนะครับเป็นรุ่นเรียบหรูนะครับมีก้านเยอะดีไซน์ออกสไตล์หรูๆนะครับก็เหมาะกับทรงรถนะครับล้อจะดูไม่โล่งจนเกินไปนะครับไม่ต้องวิตกว่าต่อไปจะต้องล้อดูโล่งๆไปนะ จะโดนเบรกอีกชุดหนึ่งหรือเปล่าแต่ว่าลูกค้ามีถามคร่าวๆไปแล้วว่า เบรกเท่าไหร่โช้คเท่าไหร่รออยู่นะครับถ้ามีมาเดี๋ยวมาเติมแน่นอนครับยางเดิมก็คันนี้ให้มาเป็น Bridgestone ด้วยนะครับลูกค้าขอใส่ยางเดิมก่อนเปลี่ยนล้ออย่างเดียวเพราะว่าล้อเดิมมันไม่เฟี้ยวนะฮะก็เลยใส่ล้อ VAGEWheel ดีกว่าที่สำคัญล้อเบาด้วยเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ฐานล้อกว้างขึ้นนะครับแล้วก็เพิ่มอัตราเร่งระยะเบรกสั้นลงแน่นอนนะครับแล้วก็ลดภาระของช่วงล่างโอ้โหเปลี่ยนล้อชุดเดียวดีขนาดนี้แล้วจะไม่เปลี่ยนได้ยังไงมาใช้บริการกันนะครับที่ฟ้าเจริญยางยนต์นะครับ มาดูคันที่2ของเรานะครับจุดปะทะ อะไรคือจุดปะทะ แต่ละค่ายไงอันนี้ค่าย Honda อันนั้นค่ายมิซูวันนี้เข้าพร้อมกันฮะก็ต้องจัดหน่อยปะทะกันหน่อยใครชอบรถรุ่นไหน ชอบ Honda กด 1 ชอบมิซูกด 2 ชอบทั้งคู่กด 3 มาฟ้าเจริญยางยนต์กด 4 โอ้โหกดอะไรดีฮะ ถูกทุกข้อฮะถูกทุกข้อข้อ 4 ถูกทุกข้อมาฟ้าเจริญยางยนต์ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไรผมดูแลให้หมดเชื่อผมหล่อแน่นอนทุกลำ คันนี้เป็นรถสีขาวโอ้โห ขาวอะไรนะขาวมีมุกๆนะสวยๆบางคนก็อาจจะเห็นกันเยอะแล้วนะครับ Honda รูปทรงก็ใกล้เคียงกันเป็นเครื่องยนต์ HEV เหมือนกันนะครับเป็นรถในเวทเดียวกันแล้วกันนะบอกแบบนี้แต่คันนี้ลูกค้ามาเดิมเป็นขอบ 17 นะครับก็เลยต้องเปลี่ยนทั้งล้อทั้งยาง เป็นรุ่นตัว HRV ตัวนี้ตัว E นะครับ E นะครับเป็นออปชันที่เป็นล้อ 17 มานะครับ ตัวนี้ยังไม่ใช่ตัว RS ถ้าตัว RS จะเป็นขอบ 18 ก็ใส่ล้อยางเดิมได้นะครับ ตัวนี้เป็นตัว E นะครับ ก็เป็นล้อตัวขอบ 10 ล้อเดิมมาขอบ 17เราเปลี่ยนเป็นขอบ 18 ก็เลยต้องเปลี่ยนล้อพร้อมยาง เดี๋ยวพาชมเก็บฟุตชมแล้วกันนะว่าแต่ละรุ่นสวยขนาดไหนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวใส่ล้อเวกแล้วหล่อขนาดไหน เดี๋ยวรอชมกันทั้งคู่ แต่วันนี้มาดูรายละเอียดของล้อก่อนนะครับ ล้อจะเป็นล้อ VF 04นะครับ ตัวนี้เป็นแนวสไตล์ก้าน Y นะครับ เป็นล้อเบา Flow Forming เช่นกันนะครับ ตัวนี้เป็น New Logo นะครับ สีสวยสดใสนะครับ มองเห็นระยะไกลนะครับว่าเป็นเวกแท้แน่นอน เพราะว่าโลโก้ขาวแบบนี้แจ่มว้าวแน่นอนนะครับ เป็นก้าน Y นะครับ ลายอมตะชั่วโมงนี้ต้องเลือกแบบนี้แนวสปอร์ต แต่เนี่ยข้อเสียมีนะครับ เพราะว่าก้านล้อมันดูห่างฮะ ต่อไปต้องโดนเบรกแน่นอนนะ ป้ายยาไปแล้วครับคันนี้ ล้อดูโล่งๆไปนะ ใส่เบรกไหม ถามกันมาคำหนึ่งว่าเท่าไหร่ นี่เท่าไหร่เนี่ยมีความหวังจุดประกาย ปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งขึ้นอยู่บนสมองเลยปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งอ่ะจัดให้นะครับ ส่วนตัวยางโอ้โหเนี่ยจัดเป็นยางพรีเมียมอีกหนึ่งแบรนด์นะครับ บางคนอาจจะบอกว่ายางอะไรครับ นี่เป็นยาง Pirelli ครับผม เห็นไหมฮะ ยาง Pirelli คือยาง High Performance นะครับ รุ่นก็คือ Cinturato Rosso นะครับ ขนาดไซส์ 235 50 18 97V ตัวนี้รองรับความเร็วสูงได้นะครับ พิกัดโหลด max load รับน้ำหนักรถได้ แล้วก็มีร่องรีดยางที่ใหญ่สามารถระบายน้ำดี มีร่องสร้อยดอกยางครับ ก็ มีรายละเอียดที่เยอะนะครับ ก็จะช่วยเรื่องความ ลดเสียงรบกวนต่ำนะครับ แก้มยางก็จะดูแบบประมาณอวบๆหน่อยนะครับ จะทำให้รถนุ่มอ่ะ ถ้าแก้มสไตล์แบบนี้ เวลาจะมีช่วงยุบเห็นไหมเวลาผมบีบไหมแก้มจะมีโชคหนึ่งตัวนะครับทำให้รถนุ่มในเวลาวิ่งนะครับ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้จะมีรับประกันบาดบวมแตกต่ำ ทุกกรณีถ้ายางเสียหาย 100% นะครับ เคลมฟรีให้เลยครับ เส้นใหม่ๆนะครับ ยางเส้นหนึ่ง 6-7 พันบาทนี่ไม่ต้องกลัวครับ มีการดูแลหลังการขายให้ 1 ปีหรือ 25,000 กิโลนะครับ ถ้ายางคุณเสียหายทุกอย่างกรณีเราไปทำเองก็ได้ เราไปทำแตกเองก็ได้นะครับ หรือเกิดอุบัติเหตุนะครับ ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อถ้าอยู่ในระยะการรับประกัน ฟรีทุกกรณีถือเส้นเก่ามาแลกเส้นใหม่ได้เลยที่เราฟ้าเจริญยางยนต์เพราะเราเป็นตัวแทน Pirelli ดูแลที่สุดหนึ่งในใจคุณอ่ะ เดี๋ยวชมกัน 2 คันนี้นะครับ รถ weight เดียวกันแต่งสไตล์เดียวกัน จะหล่อออกมา เหมือนกันไหม แต่ผมบอกเลยว่า หล่อกินกันไม่ลง ทั้งมิตซูทั้ง Honda โอ้โห เฟี้ยวฟ้าวแน่นอนบอกเลยว่าใครใช้ 2 รุ่นนี้ก็เป็นแนวทางมาหาเราได้นะฟ้าเจริญยางยนต์อยู่แยกสวนสมเด็จปากเกร็ดนนทบุรี คุยมากบางคนก็ไม่ชอบมีคอมเมนต์มาพูดมากไปหน่อย แต่ไม่รู้ว่าถ้าไม่พูดแล้วพี่จะรู้เรื่องไหนถ้าผมไม่ยืนเฉยๆเนี่ย พี่จะรู้ไหมว่าผมทำอะไร นะด่าได้แต่อย่าแรงนะ <laughs> ผมไม่ค่อยอยากด่ามาก <laughs> โอเคตามนั้นนะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ฝากช่องฟ้าเจริญยางยนต์ด้วยนะครับกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้หน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน ของเราติ๊งตองบองบองไปเรื่อยแต่ก็ หาสาระได้มีรถหล่อๆให้คุณได้ดูได้อ่ะเดี๋ยวเราติดตามชม2คันนี้ครับ HEV ทั้งคู่ระหว่างมิซูกับ Honda จบแจ่มแน่นอนที่ฟ้าเจริญยางยนต์ ไปดูกัน
The streets in shock. Shiny rims twist for precision like art. V trail flow form, light but hard. Universal fit, every brand in the lane. No limits, no chains, breaking the frame. Custom style make the haters insane. Pull up FJI, they remember the name. VAGEWHEEL, rolling clean, flow forming dream. Fits every ride, you know what I mean. Honda HRV X4 Supreme. FJ1 Step, we run the city. Rolling clean, flow forming dream. Fits every ride, you know what I mean. Honda HRV X4 Supreme. FJ1 Step, we run the city. Look at my HRV, stand so mean. Gloss black silver.
หล่อทั้งคู่โอ้โหใส่ล้อมาแล้วบอกเลยว่าลงตัวที่สุดฮะทั้งค่าย Honda และค่ายมิซูพามาดูกันไปก่อนดีกว่าวันนี้จอดคู่กันพร้อมปะทะกันทั้งคู่แบบนี้ทางขวาผมฮะนี่เป็น Honda HRV 2025 ทางซ้ายผมเป็น Mitsubishi XFORCE โอ้โหหล่อคุมโทนขาวดูเข้มดูหรูหราดุดัน2คันนี้เวทเดียวกันใครชอบคันไหนฮะชอบมิซูหรือว่าชอบ Honda อ่ะมาดูสไตล์กันก่อนดีกว่าครับล้อขอบ 18 ทั้งคู่คันนี้เปลี่ยนล้อพร้อมยางครับเพราะว่ายางเดิมล้อเดิมมาขอบ 17 วันนี้จัดเป็นล้อขอบ 18 ครับยาง 235 50 ขอบ 18 นะครับเป็นยาง Pirelli Rosso ยางคุณภาพยางมีประกันยางการันตีว่านุ่มเงียบแน่นอนครับ treadwear 300 นี่ฮะแหลมแจ่มเห็นไหมฮะสเปคลงตัวกับ HRV รับรอง test มาแล้วครับเสียงนุ่มนวลชวนฝันแน่นอนนะรถสีขาวๆกับล้อดำๆ VF04 ล้อ VAGEWHEEL หล่อลงตัวกันจริงๆเลยใช่ไหมฮะเพื่อนๆชอบกันไหมสไตล์แบบนี้นี่รถเดิมๆเติมล้อยางอย่างเดียวลงตัวมากๆนะครับสำหรับใครที่กำลังจะมอง Honda ไว้ในดวงใจฮะดูเป็นตัวอย่างได้นะครับว่าใส่ล้อใส่ยางอย่างเดียวเฟี้ยวจริงๆอันนี้นะฮะล้อขอบ 18 กับยาง 235 50 18 ส่วนคันนี้นี่ฮะไฮบริด EV เหมือนกันแต่เป็นค่าย Mitsubishi หล่อลงตัวเช่นกันบอกเลยว่า 2 คันนี้ weight เดียวกันกินกันไม่ลงจริงๆนะครับ อันนี้อยู่ที่รักแล้วครับว่าชอบแบรนด์ไหนนะครับจะชอบ Honda หรือชอบ Mitsubishi หล่อทั้งคู่อยู่ที่ออปชันการใช้งานและความชอบส่วนตัวนะครับ คันนี้เป็นล้อ VAGEWHEEL เช่นกันขอบ 18 VF 032 สีดำเงาเหมือนกัน gloss black แต่ก้านจะดูหรูหราดูมีสไตล์ทีหน่อยนะครับ ดูไม่โล่งจนเกินไป แต่คันนู้นนะต้องโดนเบรกแล้วผมบอกนะครับว่าก้านดูโล่งๆแบบนี้ สงสัยจะต้องโดนเบรกในออปชั่นต่อไปนะครับ อันนี้แม่บ้านบอกว่า save ไปก่อนครับ เดี๋ยวพ่อบ้านไปจัดเบรกต้องหาล้อลายเต็มๆครับ อ่ะเป็น VF 032 นะครับ คันนี้ได้ล้อ 18 มาของน้ำเดิมนะครับ เป็นยาง Bridgestone นะครับ 225 50 18 ก็ใส่ได้นะครับ จะดูตึงๆนิดนึงนะครับ เพราะว่ายางหน้าเล็กไปนิดนึง แต่ก็ใส่ได้นะครับ fitment พอดีไม่ต้องกลัวว่ายางจะดึงมากครับ ก็อยู่ใน sidewall ที่ใช้งานได้นะครับเนี่ย225 50 ขอบ 18 นี่เห็นไหมสเปค 95V นะครับ สเปคจะน้อยกว่าตัว Pirelli นะครับนะครับ สวยๆ ใส ๆ แบบนี้ลงตัวทั้งคู่ ใครชอบแนวก้านวายก็ VF04 นะครับ ใครชอบแนวลายเขากวางทีๆแบบนี้ก็ VF032 ได้ทั้งคู่บอกเลยว่าล้อเวกใส่อะไรก็สวย จะใส่ Honda จะใส่ Mitsu จะใส่ ทุกรุ่นทุกแบบจบที่เราฟ้าเจริญยางยนต์ มีครบให้เลือกหลายลายมารับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะ สไตล์เราถูกใจเราถูกใจใครไม่เท่าถูกใจเราแน่นอนนะฮะลูกค้าสนใจลายไหนก็มาเลือกกันได้ ครับวันนี้มีปะทะกันอยู่ 2 แบรนด์นะครับเอามาให้ชมกันนะครับ ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมมากมาย ก็มีล้อมียางมีล้อนะครับ ก็ให้เลือกเป็นแนวทางสำหรับคนที่กำลังจะแต่งรถรุ่นนี้นะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ฟ้าเจริญยางยนต์ ฟ้าเจริญยางยนต์อยู่ที่ไหน ฟ้าเจริญยางยนต์อยู่แยกสวนสมเด็จนะครับ ปากเกร็ดนนทบุรีนะครับ ไม่มีสาขาที่ใดนะครับ เราพร้อมยินดีบริการ ความประทับใจของลูกค้างานบริการของเรานะครับ เต็มที่แน่นอนนะครับ ความสุขของลูกค้ารอยยิ้มของลูกค้าคือความภาคภูมิใจของเรา เราพร้อมยินดีดูแลทุกท่านเสมอ แล้วมาพบกันที่ฟ้าเจริญยางยนต์ วันนี้ฝากไว้ 2 แนวทาง 2 ยี่ห้อนะครับ แต่ล้อ VAGEWHEEL นะครับอ่ะวันนี้ลาไปก่อน อย่าลืมนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปและแนวทางการตกแต่งรถ ทุกรุ่นทุกแบบทุกแนว วันนี้ลาไปก่อนนะครับ กับฟ้าเจริญยางยนต์นะครับ สวัสดีครับ
FJ1 wheel set, we run the scene.